สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้หยาก็อยู่ที่สวนส้ม อำเภอแม่ใจนะคะ อยู่ที่ห้วยเจริญราษฎร์นะคะ ซึ่งเป็นสวนส้มเปิดนะคะ ซึ่งสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็สามารถที่จะเด็ดส้มแล้วก็ชมบรรยากาศได้อย่าง ดีเยี่ยมเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเจอน้องๆนักเรียนนะคะ จากโรงเรียนพะเยาพิทยาคมของเรานะคะ มาดูงานแล้วก็มาเที่ยวด้วยนะคะ น้องๆเมื่อกี้แอบถามอยู่ที่ชั้นม.2 นะคะ ส้มปอก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นส้มนะคะ ลูกส้มสดๆเลยนะจากต้นเลย ใครที่อยากจะ ทานส้มสดๆจากสวนจากต้นแล้วก็เด็ดจากมือของตนเองนะคะ ก็มาได้นะคะ ที่อำเภอแม่ใจไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ ที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวทางโซนภาคเหนือนะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวได้นะคะสวนส้มก็เปิดเป็นสวนเปิดนะคะ ซึ่งเขาดูแลรักษาแล้วก็ดูแลมา หลายปีนะคะ ซึ่งอยากเคยเข้ามาสวนส้มแห่งนี้นานแล้วนะคะ ก็ เขาเป็นสวนปิดนะคะ ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคะสามารถที่จะเข้ามาเด็ดได้เลยนะคะ ใครที่ไม่รู้จะไปไหนนะคะ ในช่วงเทศกาลวันหยุดนะคะ ไม่ว่าวันพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ หรือว่าเป็นวันหยุดของวันครอบครัวนะคะ ก็มาได้นะคะ เขาให้เด็ดได้นะคะ ก็เดี๋ยวเด็ดให้ดูนะคะ เอาลูกไหนดีนะคะ เดี๋ยวลูกนี้นะคะ ลูกนี้น่าจะสวยนะคะ ลูกนี้น่าจะสวย หลักการของการเก็บส้มนะคะ ก็จะ ดูผิวเกลี้ยงๆนะคะ ถ้าผิวเกลี้ยงนี่ก็คือส้มที่แบบว่าสุกเต็มที่แล้วนะ ก็ลูกนี้น่าจะสุกนะคะ เดี๋ยวเด็ดเลยละกัน โอ้โห แกะกันให้ดูสดๆไปเลยนะคะ one two three ไม่มีใครถือกล้องให้นะ โอ้โห น้ำกระฉูดเลยนะคะ ดูสิคะ สดๆจากต้นเลยนะคะ เด็ดไม่ถึง1 นาทีนะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้นะคะ ที่อำเภอแม่ใจไม่ใกล้ไม่ไกลจังหวัดพะเยานี่เองนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นส้มนะคะ ที่เราแกะเมื่อกี้นะคะ จากต้นเลยเด็ดจากต้นเลยนะคะตอนนี้เราจะมาทานให้ดูนะคะ ว่าส้มนี่มีรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหมนะคะแกะออกมา บิดออกมานะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเอาออกนะคะตรงนี้เป็นใยอาหารนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากนะคะ หวานนะคะ ไม่ต้องให้ลืมต้นนะคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ อร่อย ถ้าเราทิ้งไว้พรุ่งนี้วันหนึ่งนะคะ ส้มจะมีรสชาติที่หวานกว่านี้นะคะ แต่วันนี้ เด็ดเลยทานเลยนะ <laughs> มันก็จะได้บรรยากาศแล้วก็รสชาติที่อร่อยนะคะ เราได้กินทั้งบรรยากาศ ได้กินทั้งความสด แล้วก็ได้กินทั้งส้มนะคะ อร่อยเลยนะคะ วันก่อนนะคะ เห็นน้องๆเขาบอกว่าอยากจะมาชมสวนส้มแห่งนี้นะคะ ชวนกันมาหลายคนเลยนะคะ วันนี้อยากก็มาก่อนนะคะ แอบขโมยมาก่อน เป็นบรรยากาศข้างหลังนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เจอน้องๆ จากโรงเรียนแล้วก็นักท่องเที่ยวหลายที่เลยนะคะ ที่เดินทางมาสวนส้มแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คืออยากจะดูบรรยากาศ อยากจะสัมผัสบรรยากาศของทางเหนือนะคะ ในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นนะคะ แล้วก็มีอารมณ์ที่แบบว่า <laughs> มันสดอะ มันสวยอะ มันอร่อยอะ มันได้ทั้งความสุขแล้วก็ความอร่อยนะคะ อยากจะให้ทุกคนมาลองนะคะ ท้าให้มาลองเลยนะ <laughs> บรรยายไม่ถูกแล้วนะคะ บรรยายถึงบรรยากาศในสวนส้มนะคะ ในไร่ส้ม ซึ่งจังหวัดพะเยาของเราก็มีนั่นเองนะคะ ไม่ต้องไปไกลนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันรถด้วยในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเที่ยวไกลบ้านนะคะ พูดแล้วก็กินต่อ แป๊บเดียวหมดไปครึ่งลูกแล้วนะคะ เมื่อกี้เขาขายอยู่หน้าตรงนั้นนะคะ หน้าร้านเขาตั้งราคาไว้ที่โล 35 บาท แต่เขามีตะกร้าแล้วก็กรรไกรให้นะคะ สามารถที่จะตัดได้ก็ราคาเดียวกันนะคะ ราคา 35 บาท แล้วเราได้ส้มที่สดนะคะ สดสะอาดแล้วก็ออร์แกนิกด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าของสวนนะคะ ทานให้ดูเลยนะ หยาก็เลยแบบมีความมั่นใจว่า อยากจะทานบ้าง <laughs> ก็เลยลองดู อร่อย อ้ำ อ้ำนะคะ อ้าปาก อ้าปาก อร่อยมากเลยค่ะ เมื่อกี้แอบเห็นนะคะ ก็ระหว่างต้นส้มน่ะ ก็จะห่างกันประมาณ 3 เมตรนะ ดูโดยสายตาแล้วนะคะ ระหว่าง 3 เมตรตรงกลางเนี่ยเขาจะปลูกต้นทุเรียนนะคะ ซึ่งอีกประมาณสัก 4-5 ปี เราอาจจะมาเที่ยวสวนทุเรียนด้วยก็ได้นะคะ ก็คือ ส้มบวกทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าสวนแห่งนี้จะพัฒนาไปในทิศทางไหน แล้วก็จะมีอะไรแปลกใหม่ให้ท่านผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวมาชมนั้นต้องคอยติดตามลง น้อยคอยติดตามต่อไปนะคะ เจ้า วันนี้วันหยุดเขานั่งมาเนาะ หวานเจ้า อันนี้ลงไปมานี่เจ้า อ๋อ ไก๋ขนาดเนาะ
ไก๋ล่ะ
ตรงนี้เขาก็จะมีโดมนะคะ คล้ายๆ กับเป็นบ้านนะคะ ยกสูงขึ้นมา แล้วก็เพื่อให้ชมบรรยากาศ 360 องศานะคะ บรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยขุนเขานะคะ แล้วก็บรรยากาศที่สวยงามมากๆ เลยนะคะ เชื่อว่าตอนเช้านะคะ เวลาเราตื่นมานี่จะมีหมอกคลุมตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ 360 องศานะคะ สวนส้มของตำบลเจริญราษฎร์นะคะ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ขึ้นมาถ่ายรูปกันบนนี้นะคะ ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยสดงดงามเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
คนกลัวความสูงครับผม เอาแล้วครับผม เอาแล้วครับ เอาแล้วครับผม
เปิดเมื่อใดแล้วเจ้าปี้
ถ้าถามมาเปิด เปิดวันตี้ 5 ธันวาเริ่มเปิดเจ้า
ลูกค้าเป๋นจาใดพ่องเจ้า
อ๋อ กระแสตอบรับดีเจ้า
ก๋านตี้ลูกค้าเข้ามานี่ เฮามีก๋านบริก๋านเปิ้นจาใดพ่องเจ้า
อ๋อ ก็คือบ่ได้มีค่าบริก๋านสักอย่างเจ้า เข้าฟรีเจ้า แล้วซื้อส้มกลับไปอะเจ้า
ราคาขายเฮานี่ขายเต้าใดเจ้า
อ๋อ ขายตี้หน้าสวนนี่ 35 บาทเจ้า
ช่องทางก๋านจำหน่ายส้มเฮาเนี่ย นอกจากมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเก็บเองเนี่ย แล้วก็มีช่องทางจำหน่ายทางไหนพ่องเจ้า
อ๋อ มีทางเดียวเจ้า มีแต่นักท่องเที่ยวตี้เข้ามาซื้อส้มกลับเจ้า
แต่เฮาบ่ได้ขายส่งนะเจ้าเนาะ
บ่ได้ขายส่งเจ้า
เดือนนึ่งนี่ประมาณเต้าใดนะเจ้าปี้ มีรายได้ประมาณเต้าใดฮะ
อ๋อ
โดยประมาณฮะ
ปี๋นี้ส้มติดบ่เยอะเจ้า น่าจะประมาณสัก เฮายังบ่เสร็จเจ้าเนาะ เฮายังประมาณก๋านบ่ได้เจ้า